เคยเป็นกันไหมคะ หลังวันที่หนึ่งอยู่ๆก็เกิดขยันทำงานขึ้นมาซะงั้น เหมือนมีอะไรมาดลจิตดลใจให้ขยัน อาชีพที่ไม่เคยทำจู่ๆก็ทำได้ขึ้นมาเลย เล่เข้ามาจ้า เล่เข้ามาก๋วยเตี๋ยวเรือร้อนๆผู้ใหญ่ซดก็คล่องคอเด็กซดก็ลื่นคอ ใครกินเป็นติดใจขายก็ง่ายราคาเบาๆ20 บาทต่อชามทำง่ายซื้อง่ายขายคล่องก๋วยเตี๋ยวเรือสมุนไพรไม่แพ้ชาติใดในโลก อาชีพที่มีมานานพ่อแม่พวกเราส่งลูกไปเรียนเมืองนอกก็อาชีพนี้เนี่ยแหละ แม่ค้ายืนหน้าเตาลวกๆตุ๋นๆบริการให้ลูกค้าอิ่ม อิ่มแล้วก็มีแรงทำงานต่อ ทำงานต่อก็ทำให้เศรษฐกิจของประเทศเดินหน้าต่อได้ อาชีพขายก๋วยเตี๋ยวอย่าไปดูถูกนะ เห็นแบบนี้ตั้งตัวกันมาได้นักต่อนักแล้ว คนที่ชอบกินแต่ก๋วยเตี๋ยวแบบเราก็มีนะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบกินข้าว แม่ค้าก็เป็นคนนึงละบะหมี่บะหมี่ทุกวันไม่เคยเบื่อเลย ไม่รู้จะติดใจอะไรนักหนา แต่มันอร่อยนี่ จริงไหมล่ะคะทุกคน